สวัสดีครับผมพี่นัทนะครับมาคลิปนี้นะครับอธิบายนะครับข้อแตกต่างระหว่างเรือ ศูนย์ศูนย์เก้า รุ่นนี้กับ HJ แปดศูนย์หก นะครับข้อแตกต่างแตกต่างกันตรงไหนนะครับผมบอกเลยขนาดเรือสองตัวนี้แทบจะเท่ากันเลยนะครับความยาวหัวหัวถึงท้ายเนี่ยเท่ากันนะครับเป็นเรือ อาร์ ที อาร์ ทั้งคู่ราคาจะจำหน่าย ไล่ๆกันแตกต่างกันนิดเดียวไม่ได้เยอะมากนะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับมาเรื่องของรีโมทคอนโทรลของเรือ ศูนย์ศูนย์เก้า ก่อน ศูนย์ศูนย์เก้า หน้าตาเป็นแบบนี้ แปดศูนย์หก หน้าตาเป็นแบบนี้ อ่าอันนี้ให้ดูข้อแตกต่างก่อนนะเห็นไหม อ่าอันนี้แล้วแล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ชอบนะครับผมรีวิวทีละฟังก์ชันให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ในเรือของ ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับเขาจะมีปุ่มเรื่องของเปอร์เซ็นต์ซับทิม นะครับคือวิ่งไปแล้วกินซ้ายกินขวาปรับได้ แปดศูนย์หก มีเหมือนกัน นะครับส่วนเรือ ศูนย์ศูนย์เก้า เวลาวิ่งไปแล้วนะครับเราสามารถกำหนดวงเลี้ยวในกรณีเราเลี้ยวสุดนะ เขาเรียกเขาเรียกว่าลดเปอร์เซ็นต์การทำงาน ศูนย์ศูนย์เก้า ทำได้ แปดศูนย์หก ไม่มีฟังก์ชันนี้มีแต่ปุ่มของ trim อย่างเดียวนะครับแต่ในทางกลับกัน เรือ แปดศูนย์หก นะครับในเปอร์เซ็นต์คันเร่งเวลาเรากดเร่งอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกเร่งให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับในกรณีเราว่าให้เด็กๆให้เล่นแรงไปลดเปอร์เซ็นต์ลงหน่อยดีไหมตัวนี้ทำได้ ศูนย์ศูนย์เก้า ไม่มีนะตรงนี้ ศูนย์ศูนย์เก้า จะไม่มีฮะเห็นข้อต่างนะ โอเคมาดูในคำสั่งตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ ที่เป็นรูปฟ้าผ่าเนี่ย คือเวลาเล่นไปแล้วแบตเตอรี่เกิดอ่อนนะครับ แปดศูนย์หก มีแจ้งเตือน ศูนย์ศูนย์เก้า ไม่มีแจ้งเตือนนะ อ่าแต่ตัวนี้เหมือนกันนะครับเป็นตัวสัญญาณเวลาเล่นไปแล้วสัญญาณเกิดหลุดเขาก็จะแจ้งเตือนมีเสียงตึ๊ดๆมาตัวนี้มีเหมือนกันแต่ตัวนี้จะไม่มีไฟจะเป็นลักษณะของเสียงนะครับอ่าข้อแตกต่างเห็นไหม แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งนะครับ นี่ปุ่มไฟตรงนี้เพราะเรือ แปดศูนย์หก มีไฟ นะครับ ศูนย์ศูนย์เก้า ไม่มีไฟอ่าเห็นข้อแตกต่างแล้วนะ มา ทีนี้มาดูในอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับระหว่าง ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับตัวนี้ FT ศูนย์ศูนย์เก้า อุปกรณ์เขาก็จะมียางกันกระแทกให้ใส่ชาร์จ ยู เอส บี ให้ใบสำรองอันนี้อุปกรณ์เขานะครับส่วน แปดศูนย์หก มา คล้ายๆกันนะครับมีสายชาร์จให้มีใบสำรองให้แต่ที่เพิ่มขึ้นมาคือมีเรื่องของประแจ นะครับแล้วก็ประแจ L นะครับอันนี้เขาเขาจะให้เพิ่มมาตัวนี้จะมี ครับเห็นข้อแตกต่างนะอันนี้ลองดูเองนะครับมาทีนี้เรามาดูในเวทของน้ำหนักเรือสองลำนี้ผมใส่แบตเตอรี่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของน้ำหนักกันว่าน้ำหนักแตกต่างกันขนาดไหนอ่ะผมเอาเครื่องชั่งมาแล้ว นะครับก่อนอื่นเลย เรามาดูตรง ศูนย์ศูนย์เก้า ก่อน น้ำหนัก เห็นไหมไม่แน่ใจกล้องเห็นเปล่า หกร้อยสี่สิบสามกรัมนะครับอันนี้น้ำหนักเรือบวกแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างในแล้วนะครับ มาดูใน แปดศูนย์หก ชั่ง เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด โอ้โห ก็ต่างกันอยู่เนอะตอนนี้จะต่างน้ำหนักต่างกันนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำหนักนี่เอาไปคิดพิจารณาเองนะครับ ว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ ต้นมอเตอร์สองรุ่นนี้ผมแจ้งก่อนเท่ากันนะครับ เรื่องของน้ำหนักเห็นแล้วนะข้อแตกต่างนะครับ คือ ศูนย์ศูนย์เก้า แปดศูนย์หก ต่างกัน ศูนย์ศูนย์เก้า จะเบากว่า เพราะฉะนั้นเรือเบาได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ มาดูในกรณีของอุปกรณ์ที่อยู่ภายในระบบฝาสองชั้นเหมือนกันนะครับ อ่าเปิดออกมา เดี๋ยวผมเปิดเปิดก่อน โอ้ยแน่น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 เปิดผิดเปิดผิดเปิดผิดนะครับ อืม แน่นหน่อยแน่นหน่อย อ่า เปิดออกมา ในสเกลส่วนของมอเตอร์นะ สังเกตดูนะครับ อันนี้ผมวางพาดอย่างนี้ดีกว่า เอียงนิดหนึ่งเอียงนิดหนึ่งนะครับ มอเตอร์สองลูกนี้ผมบอกกันเลย ไซส์เดียวกันนะครับ เป็น ห้าสี่ศูนย์ แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นลิเธียมไอออน สอง เอส เท่ากันนะครับ เจ็ดจุดสี่ นะครับ ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ทั้งคู่ อ่า อันนี้ข้อแตกต่างนะ แบตเตอรี่คนละประเภทนะ ต่างกันนิดนึงนะครับ อ่า เรื่องเรื่องเพลาเหมือนกัน ระบบเลี้ยว servo เหมือนกัน ตัวนี้ก็ servo เหมือนกันนะครับ ขนาดช่วงท้ายดูนะครับ สังเกตในเรือ ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ นี่เรือ ศูนย์เก้า ก็จะมีใบพัดตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อทางน้ำเข้านะครับ ส่วนหางเสือก็คล้ายๆกัน สองตัวนี้จะคล้ายๆกัน ศูนย์ศูนย์เก้า กับ แปดศูนย์หก แทบจะคล้ายๆกันนะครับ อ่ะ มาดูใน แปดศูนย์หก ข้อต่างนะ ยางกันน้ำเข้าเครื่องตัวนี้มีมาให้ ศูนย์ศูนย์เก้า เป็นลูกยางปิดธรรมดาแบบนี้นะครับ อ่า หน้าที่คล้ายๆกันเหมือนกันนะ อันนี้ข้อข้อแตกต่างนะ มอเตอร์เหมือนกันนะครับ ระบบเลี้ยวเหมือนกันนะครับ อ่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของไฟ แอล อี ดี ตัวนี้มีไฟ มีไฟ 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 ศูนย์ศูนย์เก้า ไม่มี <laughs> ข้อแตกต่าง อ่ะ ทีนี้ก็ไปพิจารณากันเอาเองนะครับว่าอยากจะเล่นตัวไหนนะครับ มอเตอร์ top speed ผมว่าลองแล้วพอๆกันไม่ได้ต่างกันนะครับ ศูนย์ศูนย์เก้า ได้เปรียบนิดนึง ออกตัวน่าจะกำลังดีกว่านิดนึงนะครับ ความเร็วต้น ศูนย์ศูนย์เก้า จะได้เปรียบกว่า อย่างที่ผมลองมานะ เดี๋ยวผมมีคลิปลองวิ่งไปทดสอบดูระหว่างสองลำนี้วิ่งแล้วเป็นไงนะครับ โอเค ทีนี้เพื่อนๆคนข้อข้อแตกต่างของเรือทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ โอเค ตอบข้อสงสัยหลายๆคนเลยนะ ข้อแตกต่างทำ pattern กันให้ดูไปเลย โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ